วันนี้จะมา พาเยี่ยมชมศูนย์ USO Lab โรงเรียนวัดหนองผักนากนะครับ อันนี้เป็นภาพบริเวณหน้าศูนย์ เรามาชมกันดีกว่า ที่หน้าศูนย์ก็จะมี ทางซ้ายมือเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ดูแลศูนย์ทั้งหลักและแทนนะครับ เปิดไปดูกัน ครับ ภายในห้องนะครับจะมี คอมพิวเตอร์ All in One คอยให้บริการอยู่ทั้งหมด เป็นเครื่องลูกอยู่ สิบ เครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องผู้ดูแลหนึ่งเครื่องเป็น สิบเอ็ด เครื่องนะครับทั้งหมด แล้วก็มีแอร์ที่เย็นมากๆอยู่ สอง ตัว แล้วด้านหน้าจะเป็น ทีวีนะครับ เป็นสมาร์ททีวี หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะปริ้นงานก็เราก็มีปรินเตอร์ All in One นะครับ เป็นปรินเตอร์เป็นปรินเตอร์สี่นะครับ ตัวนี้คอยให้บริการ สแกนได้ ถ่ายเอกสารได้ ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับ แล้วด้านนี้ก็จะมีหูฟัง เปิดให้ดู หูฟังครับ ทั้ง สิบเอ็ด ตัว คอยให้บริการ สำหรับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็มีหูฟังคอยให้บริการ เดี๋ยวเรามา test speed กันหน่อยดีกว่า ความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้ กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ อันนี้เราถ่ายแบบ real ๆเลยนะครับ ไม่มีการ fake เข้า speedtest dot net นะครับ อันนี้จะเป็นการ test ผ่านแลนก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูตรงนี้นะ ไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ ที่ผ่านแลนนะ โอเค พร้อมแล้วเริ่ม โอเค เรียบร้อยนะครับ ขอปิดตรงนี้ก่อน เรามาดูผลทดสอบกันนะครับ ดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อัปโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่จุดทศนิยม แล้วก็ปิงอยู่ที่ ห้า นะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับ โอเค ผ่านนะครับ เกิน ร้อยทับร้อยนะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูการ test ผ่าน Wi-Fi Wi-Fi ที่ห้องนะครับ ชื่อ จี เอช Wi-Fi by เอ็น บี ซี ซี นะครับ คอยให้บริการ Wi-Fi ตอนนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ รอสักครู่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อในไฟล์แล้ว เรามา test ใหม่กันดูนะครับ หรือจะได้ความเร็วใกล้เคียงกันหรือเปล่า โอเค ผลออกมาที่ดาวน์โหลด หนึ่งร้อยแปด นะครับ อัปโหลด หนึ่งร้อยแปด เท่ากัน ต่างกันทศนิยมเหมือนเดิม ส่วนค่าปิงอยู่ที่ สิบ นะครับ โอเค ถือว่าผ่านนะครับ การทดสอบทั้งสองอย่าง เกิน หนึ่งร้อยทับหนึ่งร้อย โอเค แล้วต่อไปอ่ะสำหรับคนไหนที่อยากจะพิมพ์งานนะครับ เราก็มี ออฟฟิศนะครับ คอยให้บริการ อันนี้เป็นลายเซ็นแท้นะครับ ลายเซ็นแท้นะครับ ทำให้การทำงานนั้นราบรื่น ไม่มีค้างนะครับ ไม่มีเด้งนะครับ โอเค ต่อไปมาดูบรรยากาศรอบๆห้องกันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดนะครับ การจัดบอร์ด บอร์ดแรกจะเป็นบอร์ดของ อ่า คริปโตนะครับ คริปโตแล้วก็บล็อกเชน สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่สนใจก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ไป search เพิ่มเติมก็ได้นะครับ อันนี้เป็น กฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ เพิ่งจะออกมาใหม่นะครับ บอร์ดต่อไปนะครับ เป็น โปรแกรม Stitch นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Stitch ขอโทษเลยครับ Scratch เด็กๆเขาเรียนกันอยู่นะครับ เลยจัดบอร์ดซะเลย อันนี้บอร์ดต่อไปเป็น บรรยากาศนะครับ การเข้าใช้บริการของนักเรียน เด็กๆก็จะให้ความสนใจกันมากนะครับ คอยมาดูบ่อยว่ามีรูปตัวเองอยู่หรือเปล่า ครับ บอร์ดต่อไปเป็น วันสงกรานต์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่ามันสวยดีเลยค้างไว้ก่อน และบอร์ดต่อไปเป็นความรู้เกี่ยวกับ Usernet นะครับ Usernet USO Lab มันคืออะไร เพื่อนๆลองไปหาความรู้เพิ่มเติมดูนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้นะครับจะมี ต้นแคคตัสอยู่ สี่ห้า ต้นนะครับ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ ลืมไปนะครับ สิ่งแรกที่ควรจะบอกก่อนลืมเลยครับ หลังอาตอนที่เพื่อนๆเข้ามาที่ห้องครับ อันดับแรกเลยนะครับต้องมาตรงนี้ก่อนเลย โอเค อันนี้เป็นบันทึกการเข้าใช้บริการนะครับ เป็นวันต่อวันนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องกรอกก็คือ ตรงนี้ครับ ชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่เห็นป ห้า ป สอง เนี่ยอันนี้คือเป็นนักเรียนนะครับ เขียนเป็นชั้นไปเลย เป็นประชาชนก็เขียนประชาชนหน่วยงานอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่องต่อไปเป็นวัตถุประสงค์นะครับ เล่นอินเทอร์เน็ตทำงานหรืออะไรก็ลงรายละเอียดไปตามจริงเลยครับ อันนี้จะเป็นเวลาที่เขาใช้บริการและเวลาออกนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทร และช่องสุดท้ายนะครับ เป็นการทำแบบประเมินนะครับ เพราะว่าการหลังจากการใช้บริการทุกครั้งนะครับ เราจะมีการเก็บข้อมูลนะครับทำแบบแบบสอบถามแบบประเมินนะครับ ต่อไปเป็นแผ่นพับนะครับ แผ่นพับของอันนี้เป็นของโรงเรียนวัดหนองผักนากนะครับ USO Wrap นะครับ รายละเอียดประมาณนี้ จะมีข้อมูลเนื้อหาสวยๆนะครับภาพบรรยากาศ แล้วก็สถานที่ตั้งเวลาเปิดปิดประมาณนี้ แล้วก็มีเพจนะครับ เข้าไปติดตามกันได้นะครับ โอเคครับ
<laughs>